คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ มิกุนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 911 สล็อต วันนี้เราอยู่กับเกมวัวแห่งโชคลาภ เราอยู่ในเว็บ Nigoal911 นะคะ quest ของเราวันนี้คือ เรามีงบอยู่ตีไปกลมๆ 200 เราจะมาทำให้ได้ 2 เท่าของทุนกัน เราจะมาดูว่าเราจะทำได้ไหม เริ่มจากลงเดิมพันทีละ 5 แล้วเราจะยังไม่กดเทอร์โบแล้วกัน เราจะลุ้นไปก่อน น้องจะมาไหม เราว่ากดเทอร์โบเร็วกว่า 2จะน้องส้มจะได้น้อยดีกว่าไม่ได้แล้วกัน ลุ้น มาเรื่อยๆ จะออกไหม เอ้ย โดด โดดไม่โดด เหมือนมาให้ดีใจ หลอก มาเรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ น้องจะมาไหมวันนี้ โอ้ย มาเถอะ มาสักนิด โดดไหม โดด โดด <laughs> น้องแกล้ง เอา น้องมาเริ่มมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ตอนนี้ทุนเราอยู่ที่ 80 แล้ว ตื่นเต้นนิดหน่อย เราได้เรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ดี ขอโดด โดดสักครั้งหนึ่ง จะโดดไหม ขอโดด ต้องโดดแล้ว มาเรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ ไปเกมนี้ น้องต้อง โอ้โห เหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง น้องไม่โดด ได้แล้ว ได้แล้ว 50 ต่อทุน ต่อชีวิตไปอีก วันนี้เรา น้องแกล้งเสียเรื่อยๆ โอ้โห เหมือนน้องมาให้เราหัวใจวาย โดดสักที อีกสองลองรอบสุดท้าย ต่อทุน <laughs> หมดแล้ว เราจะลดเหลือ2หมด เสีย สำหรับวันนี้เราต้องหยุดก่อนแค่นี้ สำหรับใครที่อยากมาเสี่ยงโชคกับน้อง เราได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หนูเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ